างด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เชิญตะกร้าพระราชทานแด่กำนันที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี ที่บ้านเลขที่หมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะซาดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายโดลาเตะมะแซ อายุ 54 ปี กำนันตำบลดอนทรายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดตามประกบยิงนายโดลาเตะมะแซเสียชีวิต ในขณะเดินทางเพื่อไปละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดป่าไม้เป็นเหตุให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที เหตุเกิดหน้ามัสยิดป่าไม้หมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยการได้รับตะกร้าสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นะคะนำมาซึ่งความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่ครอบครัวของนายโดลาเตะมะแซผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ